วันนี้ผมพามาเที่ยวอุทัยก็คือแบบได้ข่าวว่าที่นี่มันที่ท่องเที่ยวสวยเนี่ยครับเราอยู่ที่หุบป่าตาดนะครับจังหวัดอุทัยหน้าถ้ำหุบป่าตาดนี่ค้างคาวค้างคาวนี่ตรงไฟผมนี่
โอ้โหเยอะมากที่ใส่หัวเราเนี่ย
ไอ้ค้างคาว นะคุณผู้ชมนี่ผมพามาดูวิว นี่ เหมือนแบบอยู่อเมริกา เนี่ย ผมชอบมากเลยดูดิเป็นผาและตรงกลางคือข้างล่างคือเป็นแบบเป็นป่าข้างล่างดูดิธรรม
A few moments later.
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยสายยุโรปฮะอยู่กับผม IKEA Fame วันนี้ผมพามาเที่ยวเราอยู่ที่หุบป่าตาดนะครับจังหวัดอุทัยก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบข้างบนจะเป็นถ้ำผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันเดี๋ยวเราพามาดูกันเลยปะสิ่งที่ต้องห้ามคือห้ามสูบบุหรี่นะที่นี่เป็นอุทยานห้ามสูบบุหรี่แล้วก็ห้ามนำอาหารเข้าไปแล้วก็ห้ามนำสัตว์เลี้ยงฮะทำตามกฎนะผม เดินตามเส้นทางที่เจ้าหน้าที่กำหนดไว้นะฮะเดี๋ยวเราพามาดูกันเลยที่นี่มันจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบเป็นทางเดินขึ้นก็ว่าน่าจะถึงยอดอยู่อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะเดินให้ขาลากเลยปะหน้าถ้ำหุบป่าตาดนะตอนนี้โหข้างในคือแบบคุณบรรยากาศดิคุณดูข้างบนครับสวยไหมเป็นไง ตรงนี้มันก็เหมือนแบบเป็นดินนั่นแหละผมว่ามันน่าจะเป็นดินพวกดินลูกรังหรือดินอะไร นี่เราจะเข้าในถ้ำแล้วป่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะฮะมันจะน่ากลัวหน่อยแต่จริงๆถ้าได้ให้มากันเยอะๆมันจะสนุกมากนี่คุณผู้ชมข้างในเป็นอย่างนี้ โคตรสวยอะแต่ถ้าปิดไฟปุ๊บมันก็จะมืดมันก็มืดอยู่แล้ว
อืม
นี่ข้างใน มันเหมือนเป็นห้องนะเนี่ย มันเหมือนเป็นห้องโถงมากกว่าในกล้องเห็นอยู่ใช่ไหม
อืม อืม มืดมาก
เออเหมือนมันจะทะลุอีกฝั่งนึงนะ
เออ
เหมือนทะลุอีกฝั่งเนี่ยดูดิ โอ้โหโคตรมืด ขอจับหน่อยได้ไหมมันเป็นยังไง เหมือนหินอ่อนเลยคุณผู้ชมคล้ายๆหินอ่อนนะ หินอ่อนไหมเนี่ย มันคล้ายๆหินอ่อนนะ โอ้โห มันจะมีโพรงเข้าไปอีกนะ โอ้โหบรรยากาศนี่คือแบบสวยอะถ้าได้มาแล้วอะถ้าได้มาแล้วอยากให้มามากเลยเดี๋ยวผมขอเปิดแฟลชเพิ่มแล้วกัน เพื่อ จะได้เห็นชัดว่าข้างในมันเป็นยังไงนะ
อืม อืม
นี่ เป็นไง ประมาณนี้นะโหดูดิ มันจะเป็นพวกหินย้อยมามันไม่ใช่ย้อยหรอกมันเป็นยังไงแบบกัดกร่อนของจากธรรมชาตินี่ค้างคาวค้างคาว นี่ตรงไฟผมนี่
โอ้โหเยอะมากที่ใส่หัวเราเนี่ย
โอ้ค้างคาว นี่เลยตัวโควิดเนี่ยไม่ใช่ นี่ข้างนอกเป็นอย่างนี้ ระวังหินร่วงนะเพราะว่าอันตรายมากมันธรรมชาติเนี่ยถ้าสมมติผมไปยืนข้างในเนี่ยมันก็จะดูมืดเห็นไหม
อืม
มันจะดูแบบเป็นตัวใหญ่ไปเลยเห็นไหม มันจะดูสวยไปเลย ว่าประมาณนี้ข้างในว่าข้างในมีอะไรบ้างข้างในก็ดูมืดดีชอบเดี๋ยวเราพาไปดูข้างล่างนะเดี๋ยวตัดไปตอนข้างล่างเลย จุดข้างล่างและของหาดเอ้ยของป่าแล้ว
ภูปากตาก
เออหุบปากตาดอะไรสักอย่างพูดยาก
หุบป่าตาก
อยู่ข้างล่างแล้วตอนนี้คือป้ายเนี่ยมันบอกให้เราเดินไปทางนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างล่างเป็นยังไงนะเนี่ยมันจะเป็นป่าที่ผมบอกข้างล่างจะเป็นป่ามันไม่รกอ่ะมันไม่รกอ่ะมันไม่เรียกว่าป่ามันเรียกเหมือนกับสวนสาธารณะและผมชอบธรรมชาติเงี้ยได้ยินเสียงนกแล้วแบบไม่อันตรายด้วยมันไม่ต้องเราไม่ต้องกลัวระแวงอะไรเลยดู ธรรมชาติเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นทางเหมือนแบบให้เราเดินอ้อมชมบรรยากาศนะเนี่ยโอ้โห ดูดิไม่รู้ว่ากล้องจะแพนเห็นเปล่า เป็นไง สวยอะสวยอะข้างบนอะจากข้างตรงนู้นเรามาตรงนี้นะนี่มาดูที่นี่ ยุงป่าจะเยอะมากต้องระวังเป็นพิเศษนะสำหรับคนที่แพ้ยุงนะให้ทากันยากันยุงมาหรือ ใส่ชุดให้มันปกคลุมมิดชิดนะเพราะว่ายุงป่าก็อันตรายเหมือนกันนะไม่ใช่เล่นๆนะยุงป่าผมโดนไปกัดแล้วนะ คือบรรยากาศแบบมันดูดีอ่ะ ถ้ามีแคมปิ้งอยากมานอนมากเลยตัวนู้นเรายังไม่ได้ไปนะเดี๋ยวเราจะไปให้ดูว่าตรงนู้นมันมีอะไรเราเที่ยวทีนึงเราต้องมาให้คุ้มเราอย่าแบบมาแป๊บๆแล้วก็ไปเราต้องแบบให้คุ้มให้มันคุ้มกับเวลาที่เราเสียมาอู้ยกิ้งกือมังกรสีชมพู สัตว์ป่าของที่นี่นะผมมันจะไม่ค่อยมีสัตว์มีพิษเท่าไหร่เพราะว่า มันผมว่ามันน่าจะมีเนี่ยแต่เราไม่เห็นมันไม่ใช่แบบว่าเป็นเชิงแบบว่ามีสัตว์ป่าให้ดูอะไรมากมันเป็นเชิงแบบต้นไม้ธรรมชาติ แล้วก็แบบธรรมชาติมัน ผ่านไปกี่ปีมันมีอะไร อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ถ้ากล้องสั่นหรือเสียงไม่ค่อยชัดหรือว่าภาพอาจจะเร็วหรือไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าบางทีเราไม่ได้เซตอุปกรณ์มานะคือเรามาเลยเราไม่ได้เซตอะไรมาก เหมือนมีทางไปนะแต่เราไม่ไปดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะมันก็จะประมาณนี้คุณผู้ชมมันบอกไม่ถูกอ่ะ มันสวยจริงมันสวยจริง
เหมือนโลกอยู่ในเหมือนอยู่ในโลกของไดโนเสาร์เลย
ใช่ผมอยู่ในโลกไดโนเสาร์อะคิดว่าอยู่ในหนังเรื่องอะไรวะไม่ค่อยอยาก insert อะไรมากแบบอยากให้แบบเหมือนแบบว่าให้คนดูมาเดินตามผมมาเงี้ยมาดูด้วย มันสวยอะบอกไม่ถูกก็คือมันสวยอะปิดข้างบนเลยว่ะปิดตรงนี้ว่ะมันสวยจริงตรงนี้เขาเรียกว่านาคี รอคอยมาดหินย้อยช้างร้อยเผือกนี่เป็นรูปช้างเห็นไหมมันเป็นรูปช้างคือกัดกร่อนจากธรรมชาติอะก็ EP นี้ก็พามาเที่ยวที่หุบป่าตาดจังหวัดอุทัยนะผมใครอยากจะมาก็มาได้ค่าเสียค่าเข้าแค่20 บาทมันบรรยากาศสวยไม่อยากจะพูดมากแล้วกัน EP นี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe IKEA Fame ด้วยนะและเป็นกำลังใจด้วยอยากทำอะไรก็บอกเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย